ด้วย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 เออโอ้โหบินห้าสวยๆเลยเอาให้หมดเอาให้หมดเออเอาให้หมดเออเออ ว่ากูโดนจับนี่หว่าเฮ้ยเอ้ย
ว้าว
เนี่ยเราต้อง929นะปึ๊บปึ๊บเห็นนะแล้วก็โดนเขาตอดเดี๋ยวเราดูนะ มันเดินสามอีกแล้วว่าเฮ้ยโอ้ยกูจะเบื่อจริงๆเลย หมดดงนะหมดดงนะกลัวหมดนะ
I've got this.
กลัวหมดดงนะกูบอกก่อนนะพี่มาร์คพี่มาร์คมาแวะมาหน่อยพี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คนเราจะแอบรักใครสักคนเดินมา
มันจะตายแล้วบน
กลัวหมดดงนะกลัวหมดดงนะหมดดงนะ
ตายแล้ว first blood แล้ว
Too easy.
อย่ามาห้าวกับแบทแมนครับผม
นาคอนไม่สี่อ่ะพี่ผมแท็กมันสามตัวไอ้สองตัว
ได้ครับผม
จริงๆจะเอาหมดเลยแหละทั้งบูทั้งเลสมันแต่แบบเกรงใจไงให้มันเล่นหน่อยแต่ไม่สนุก
Try me.
บนหมดเยอะบนเยอะ
Justice. Watch yourself.
มันเอากอเล็กอ่ะ
ใช่เหรอ
จะทำอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยพวกมึงเนี่ยเฮ้ยพวกมึงจะทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ย ไอ้คาเฟนี่นี่ก็บึนจัดมาตายมึน
โอ้ย เนี่ยเราบึนกว่า <laughs> แม่งเอ้ยอยู่แอลขวาหมดเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะ
Defeated.
ไหนบินเท่าไหร่ครับโอ
I am the
โหติดสี่ว่ะพี่เฮ้ยฟินิกทิ้งกูทำไมเนี่ยฟินิกเฮ้ย ฟินิกอย่าทิ้งกู
ระวังระวังโอเมนโอเมนไปโอเมนไป แตกอีสปอร์ตชัวร์
โอ้โหไอ้เหี้ยฟินิกมึงแม่งทิ้งกูทำไมเนี่ยนึกว่าจะเล่น
I guess I'm not in Gotham anymore.
อุ้ยสวยสัตว์ตอนนี้เชี่ยผมมาหลอกมึงแม่งโคตรโหดเลยว่ะ เชี่ยมาหลอก
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
หมดดง เรียนมึงโดนแน่เพื่อน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมันเห็นว่ะ
Enemy double kill.
It's over. Time to end This little game.
โอเมนไปโอ
โอ้กูตายอีกแล้วว่ะพี่
มานี่ทางนี้
เฮ้ยมันวืดพี่มันวืดพี่มาร์คมันวืดพี่มาร์ค <laughs> สวยพี่ เป็นไงล่ะน้องว่าไงจ๊ะเขาเรียกว่าล่อซื้อล่อซื้อ เขาเรียกว่าหาทำไม่ใช่เมื่อกี้ผมอะผมไม่ได้โง่นะไม่ได้โง่นะแต่เมื่อกี้เขาเรียกว่าหาช่องทำ
หาช่องเลยหาช่อง
ถ้าในแข่งเขาก็แบบหาช่องทำ
It's over.
อุ้ย
Watch yourself.
อุ้ยเหงาไอ้สัตว์เหงาเหงาไปดิเหงาไปดิ เหงาไปดิกูอะเหงาไปดิเหงาไป้ดิเอาดิเป็นไงอะ
โอ ตายคู่
แลกได้อยู่พี่ผมอะ
เฮ้ย
โหโดดสวย
โดดสวยจัด
Enemy has been defeated.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
Enemy ultimate.
คิดยังไงกับเวเลสแพทที่เวเลสมันปรับเหรอ คนช้า
บูไหมพี่บูไหมบูไหมบูไหม
เอาดีไหมดีครับ
มันฟาร์มตัวเล็กอยู่พี่มันฟาร์มตัวเล็กอยู่
โอ้ไม่ตายว่ะโอ้ โอ้ถ้าไม่ตายเราก็ซี่ดิครับ
ต้องกันล่างก่อนนะพี่
Try me.
เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
โดนแก้แค้นเลยว่ะทันทีเลยว่ะโอ้ยนี่อติเคลียร์เลย
I've got this.
เฮ้ยอย่าตายนะเพื่อนมาหลอกมาหลอกให้รัก เอาดิเอาดิเอาดิ ช่วยบนดิเพื่อนอ๋อมึงจะตายแล้วนี่ว่า
An ally has been defeated.
Time to end this little.
An enemy has been defeated.
ด้วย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 ช่วยด้วยเออโอ้โหบินห้าสวยๆเลยเอาให้หมดเอาให้หมดเออเอาให้หมดเออเออเออมันต้องอย่างนั้นแหละเออของเลยเพื่อน ของยังไม่เกิดรีบรีบรีบเขาเรียกว่ารีบ
ล่าเหยื่อเดอะซีรีส์อะครับ
Try me. Justice is over.
ไปโดดเลยเหรอ เอาแล้วเหงาดิกูเหงาอีกแล้วไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ตามกูวะไอ้เหี้ยฟีนิกซ์นี่เหมือนกวนส้นตีนเลยนะเว้ยพี่ เหมือนมันกวนตีนอะพี่
<laughs>
กูบินปั๊บมึงเดินออก
An ally has been defeated.
งั้นกูกับมึงคนละทางแล้วกันฟินิกซ์กูบอกเลย กูกับมึงคนละทาง
โควิดรอบใหม่แรงไอ้ไม่ใช่
มึงอยู่ล่างกูอยู่บนกูบอกแค่นั้นแหละมึงอยู่ล่างกูบนน่ะกูบอกแค่นั้นแหละเพื่อน
Keep to the shadows.
กูไม่ออกเลยกูบอกเลยกูปาหมดป่าเลยกูไม่ออกแล้ว เน็ต ping ไม่ไหว
Has destroyed a tower.
เป็นเทรนเหรอวะเนี่ยฮะเน็ต ping เนี่ย
<laughs> แล้วก็ในไทยอะเนาะ จะไม่ติดเทรนนี้ก็ยากอยู่
Try me. I've got this. Into the shadows.
ดูดิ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 บินห้าเป็นไงอะแบบไม่มีพลาดอะน้องๆฟินิกซ์อยู่มามันจะขึ้นมาเอาของแล้วกูไปล่างแล้วกูบอกเลยกูไม่อยู่กับมึงอีกแต่อย่ามาแทงกลางกูนะเลนกูอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ช่วยด้วย เฮ้ย กระโดดแบบดิจิตอล
10 วิป่ะพี่ มาถอยมาเอ้ยเกี่ยวผมมันเกี่ยวผมพี่สวย
<laughs> แม่งกวนชิบหายเลยแม่งกระโดดหนีไปก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาด้วย
มึงจะไม่ได้เจอกูอีกต่อไปฟินิกซ์ไอ้สัตว์ กูจะไม่อยู่ให้มึงเห็นหน้าหรอก
<laughs> โอ้หนีจะปิดเลยดีกว่า เนี่ยฟินิกซ์เขาเล่นแล้ว
ตายไปซะ
เออ
เป็นไงไม่มีกูเป็นไงล่ะต้องตายห่ากันให้หมดนั่นน่ะกูว่าเป็นปิดทองหลังพระกูตายพวกมึงก่อนตลอดไม่ดูเลย
เฮ้ย สวยจัด ฮายาเตะกด Purify รับว่ะ รับล็อกเฉย
I am vengeance.
ไหนขอดูหน่อยสิ ครับ
I am the night.
การบิน5ในตำนาน
I
บินไม่มีไม่บินใส่บูไปแล้ว
am Batman.
<laughs>
<laughs>
Into the shadows.
มึงอย่ามาตามกูได้ไหมเนี่ยเฮ้ยถอยอย่ามายุ่งกับกู อะไรเนี่ยเป็นอะไรเฮ้ยมึงเป็นอะไรอาการมึงออกหรือไงเฮ้ย
Keep a lookout.
อย่ามายุ่งกับกูฟินิกซ์กูบอกเลยมึงไปไหนก็ไปอ่ะ เนี่ยเห็นรันเวย์ข้างล่างไหมรันเวย์ข้างล่างเดี๋ยวผมจะบินไปนู่นน่ะบินไปยันบอมน่ะ
พลิกแล้วมันพลิกแล้ว
กูรวยว่ะเหี้ยเล่นเลนข้างแม่งรวยชิบหายเลยว่ะ รวยจัดรวยจัด
เขา เรียกว่า
I guess I'm not in Gotham anymore.
I am Batman อุ๊ย แบทแมนโดนเผยความจริง แบทแมนโดนเปิดตา
น่าโดนชิบหายเลยเมื่อกี้
It's over.
รอก่อน รอดาบ200ก่อน
Keep to the shadows. I'm watching you.
ล่างระวังนะ ล่างเยอะนะ
Your team has destroyed a tower.
ว่ากูโดนจับนี่หว่าเฮ้ยเอ้ย
ว้าว
หมดดงว่ะ หมดดงว่ะพี่ มาแล้วโอ้เป็นไงพอไม่มีกูอะตายให้ก่อนมึงก็เล่นไม่ได้ฟินิกซ์จำไว้ว่ากูอะผู้ปิดทองหลังพระมึง มึงโชว์มาตลอดเป็นไงล่ะพอกูไม่อยู่กับมึงแล้วเป็นไงมึงก็ไม่ได้โชว์เพื่อน แบทแมนมึงเอาอะ
<laughs>
คุกหรือเปล่าเนี่ย
อะไรเนี่ยโห
Into the shadows.
โอ้โหโคตรแย่งซีนอะไอ้แบทแมนอะ
It shall.
ใครเขาโฟกัสไม่มีหรอกตัวนี้
ถ้ามึงอยากเกิดอีกกูบอกเลยมึงต้องมา บอกตาต้า มาเล่นกันหน่อยแค่นั้นแหละมึงพูดแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูไปด้วยกับมึงเลย
อุ้ย
ถ้ามึงยังไม่พูดนะกูก็ไม่ไปตายให้มึงหรอกเพื่อน
Time to end this little game.
ถ้ามึงยังไม่ปริปากพูดนะว่าซาต้ามาเล่นกับเพื่อนหน่อยกูก็จะยังไม่ไปหรอกกูไม่ตีด้วยคนนะตีแต่คีปเว้ย ไม่ช่วยหรอกตีกันเองอะ มันไม่มีใครกลัวกูเลยมันไม่ออกกันเวทกันสักคนเอ้ยมันออกแล้วนี่หว่า อ๋ออ๋ออ๋อฮาเตะมึงทำอะไรอะ โอ้โหมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยพี่มาร์คพี่ เฮียมันเล็งแบทแมนเสือกโดนกู
<laughs> เราเขาเรียกว่านักสอยดาวอะครับตอนเนี้ย สอยดาวทั่วราชอาณาจักรอยู่ตอนนี้
เอาดิเอา
Your team has destroyed
ยังไงนะกูไม่บินหรอกกูบอกเลย กูไปก่อนละ
Been defeated.
ทำไมพวกมึงไม่โถมเข้ามาวะโอ้มึงเล่นเป็นปะเนี่ย
อุ้ยชิบหายแล้วเออ
เฮ้ยฟินิกอยู่กับกูนี่ว่ะไอ้เหี้ยกูไม่ยุ่งกับมึงกูไม่ยุ่งกับมึงกูไม่ยุ่งกับมึงอย่ามายุ่งกับกูอย่ามาอยู่ใกล้กูไปไปไป อย่ามาแย่งบูกูนะอย่ามาแย่งบูกูนะกูบอกก่อนนะอย่านะอย่านะอ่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 ะมึงอยากลองของใช่ไหมอ่ะได้ เอาเลยเพื่อน กูหลอกมันไปตายด้วย <laughs> เอาเพื่อนเอาสวยเฮ้ยนาคอนงัดดินาคอนโอ้ยมึงกลัวอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยมึงอย่ามาอยู่ใกล้กูดิ
Gotham anymore.
มันไม่ยอมออกมาเลยว่ะโอ้ทำไงดีวะเนี่ย
เราเข้าไปหามันในเพจมันเลยมา
I am Batman อะ แม่งไม่ยอมเล่นด้วยเลยสักคนเลย
Keep to the
เอาอะไรอะเอายังอะ
ดูดิ
เอายังอะ
มันถอยหมดเลยอ่ะมันไม่ยอมเล่นจริงอ่ะ
เอ้ยจับดิมึงไม่จับวะเอาดิ ฟินิกซ์มึงอย่ามาอยู่ใกล้กูดิ เอาเฮ้ยมันไม่อยู่แล้วแล้วมันไม่ห้าแล้วเนี่ยมันไม่ห้าเนี่ยเอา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 ไม่เอาเหรอโอ้โหบูกูเกิด3รอบมันเนี่ย
ไม่เซียวีหรอครับมาเล่นกับโอแล้วครับผม
แบทแมนแบกจัดโอเกิน
แสดงว่าน้องเขาตาถึงอยู่นะเนี่ย
ฝั่งนู้นมันโดนหัวมาไงไม่รู้มันดูมันเดินมาตายเนี่ยเฮียมันตายแบบมึนๆทั้งนั้นเลย
<laughs>
เออไม่ต้องเรียกมันมาเดี๋ยวกูเองอย่าไปเรียกมันฟินิกอะเดี๋ยวกูเอง ไม่ต้องจุนไม่ต้องจุนเออ
Keep a lookout.
เนี่ยมึงดูดิโอเมนยังไม่จับเลยเฮียเขาหัวมา โอเมนเอามึงกลัวทำไมอะ
เขา เขาจะจับได้ยังไงเราหายตัวอยู่
โอเมนมึงกลัวเฉยเลยมึงกลัวแบทแมนเนี่ยนะกูถามจริงๆเหอะโอ้เฮ้ย
I am Batman อะ
มาพี่เดี๋ยวผมบินให้มา เอายัง
เอาเลยเอาเลยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อุ้ยเจ็บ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 
เรา
มึงกระโดดเข้าไปสิสักทีเหอะ
รอจนลากงอกแล้วเนี่ย
แบทแมนมึงกระโดดเถอะกูขอร้องละ เนี่ยมึงเล่นแบบโง่ๆเลยโดดเข้าไปเลยเอาโดดเข้าไป เร็วๆเร็วๆคีเวมนี่มาอุ้ยเชี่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 ยมันเอาจริงมันเอาจริง โดนจับ นี่ไงเป็นไงล่ะกระโดดเข้าไปแล้วไหมล่ะ
Ally has been defeated.
โอ้แค่สัมผัสอะขอแค่สัมผัสขอสัมทัศอะ ตัวก็แตกสลายไปตามกาลเวลา
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ไอ้อย่าเพิ่ง
ขอแค่สัมผัสอะ
ขอแค่สัมผัสขอสัมทัศอะครับ
ตอนบิน5 stack ต้องยกนิ้วโป้งซ้ายออกไม่ต้องยกก็ได้นี่ใช่ไหม
ฮะไม่ต้องยกก็ได้
ไม่ต้องยกก็ได้ครับ
น่ะ ของจริงอะครับ
Half these lunatics belong in Arkham.
เขาหัวมาเขาหัวมา
<laughs> โอ้ damage ที่หนึ่งว่ะครับ